พุ่นเด้อจ้ะ มาพ้ออีกแล้วหน่อใหญ่ๆจ้ะ อุ้ย สะออนหลายเด้อจ้ะ มื้อนี้ สุดยอดเลยหน่อไม้ อยากพ้อแต่จังซี่ล่ะ <laughs> สวัสดีจ้า พ้อกับบ้านไร่รักดินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็พามาหาหน่อไม้คือเก่าเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้มาตอนบ่ายจ้า แดดฮ้อนฮ้อนจ้า จ้าไปเบิ่งกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้หลายบ่เด้อจ้า
หน่อแรก
หน่อแรกแหกหมานเฮาจ้า
ลองดู
หน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าล่ะจ้า กอนี้มีหน่อเดียวเด้อจ้า จ้า ได้แล้วจ้า อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้บ่ทันได้ยาวปานใดจ้า หัวก็ออกจ้า นี่เด้อจ้า อีกหน่อหนึ่ง มีหน่อนางดินพร้อม หน่อไม้เพิ่งเกิดเด้อจ้ะ กอนี่อ้อมกออยู่จ้ะ
หน่อดินมันอยู่หน่ออีกอะ
บ่เอา เอาแต่เอาที่เอาได้
อ่อน
อ่อนกะสับเอา
โอ้โห
ได้ละจ้า หน่อหนึ่ง นาน ได้อีกหน่อหนึ่งแล้วจ้ะ นี่มีนางดินอีกหน่อหนึ่งจ้ะ ได้หน่อไม้ส้มมากเลยจ้ะ จังซี่ จ้า อีกหน่อหนึ่งจ้ะ
กลางคืนต้องเอามีดเนาะ เอาปะ
ได้แล้วจ้า หน่อหนึ่งจ้ะ แข็งแน่จักหน่อย เฮาสิฮ้อนเอาจ้ะ สองหน่อจ้า งามๆเลยจ้ะ กอนี่ได้จักหน่อหรอ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน่อนี่ กอนี่ได้เก้าหน่อเลยจ้ะ อ่อนๆ งามๆเลยจ้ะ นี่หน่อที่แปดเฮาแล้วจ้ะ หน่อที่เก้าแล้วเด้อจ้ะ กอนี่ อ้อมกอเลยจ้ะ
ติดยัง
มันบ่ถนัด ด้ามเสียม
บ่ ไม่ติดอันนี้พร้อมเนี่ย
โอ้มันติดหากไม้
ไม่
ได้ไปได้แล้วจ้ะ ขออีกหนอหนึ่งเด้อจ้ะ ก่อนี่ หนอที่10แล้วจ้ะก่อนี่ได้10หนอเด้อจ้ะ มีแต่หนอบวบๆงามๆเด้อจ้ะ จ้าไปเบิ่งหนออื่นกันต่อจ้า จ้ะก่อนี่ มี4หนอเด้อจ้ะ กำลังสิถางเข้าไปเอาจ้ะ นี่เด้อจ้ะ หนอหนึ่ง เห็นดำๆสิหน่อไม้เด้อจ้ะ
เดี๋ยว
จ้ะ หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อจ้ะ ได้แล้วหน่อหนึ่งจ้า พี่เด้อจ้ะอีกหน่อหนึ่ง
นี่เนาะ
จ้ะ อู้อ้วนดีเนาะ นี่ เนื้อมากอีหลีเลยจ้ะคุณนะ อุ้ย สุดยอดเลย เด้อจ้ะอีกหน่อหนึ่ง กอเดียวกันเด้อจ้ะมี4หน่อจ้ะ นี่หน่อที่3จากพ่อแต่จังสี่เนาะ กอหนึ่ง3หน่อ4หน่อ มาได้แล้วจ้ะ พี่เด้อจ้ะอีกหนอหนึ่งหนอสุดท้ายเด้อจ้ะ หนอที่4เฮา ได้แล้วจ้า ใหม่3ก่อเด้อจ้ะ
เอามีบ่
ได้เครื่องถุงพายแล้ว
เอามีบ่
เอาให้เต็มถุงพายได้อมื้อนี้ เนาะ จากก่อนนี้มีหน่อไม้เด้อจ้ะ แต่ก็ต้องถางเข้าไปคือเก่าเด้อจ้ะ คอยถางเข้าไปได้อจ้ะน้ำไหล หนอหนึ่งได้อจ้ะน้อยๆ
หักไม่ นี่นะครับนะ
เป็นแมงตัวน่ะแมงเจาะ เอาบ่
บ่แม่งก็บ่เอาตัว
แมงเจาะจ้ะบ่เอาเด้อจ้ะหนอนี่ พูนไปนอพุ่นเลยจ้ะ สองหน่อแม่นบ่น่ะ
ใช่ อ่ะ
จ้า โอ้ฟังเสียงจ้ะ ละอ่อนดีแท้ ได้บ่ หากมัน
อุ้ย
โอ้ยถั่วสีใดเนาะนอนี่
เอาไปหับแขนไปถึงขากมัน
ยอดอีหลี
ใช่ไหม
จ้ะอีกหนอนึงจ้ะ หน่อนางดินงามๆเลย โอ้ยฟังเสียงคนฟังเสียงหายใจคนสับ โอ้ย งามแพงเลยจ้ะสองหนอนี้ นี่จ้ะน้ำหลายหลาย ทางน้ำเข้าไปเลยจ้ะ หน่อไม้อยู่ข้างในจ้ะ นี่เลยจ้ะหน่อนางดินจ้ะ สองหน่อคู่กันเลย โอ้โห ขาดปะ
โอ้ฉีกไหม ฮะ
ฉีกบ่
ไม่เหลือหรอก
ด้ามเสียมมันกล่องน้ำจ้ะ แล้วยาก
โอ้
พื้นที่แคบ
ฮะ
ว่าพื้นที่แคบ
โอ้
ได้แล้วจ้าอีกหน่อหนึ่งเด้อจ้า งามๆเลยหน่อนี้ โอ้ขาดแล้วจ้า มันออกจักหน่อยแล้วจ้ะมันแก่ นี่ได้จ้ะอีกหน่อนึง <laughs> อยู่ในในเลยจ้ะ เดี๋ยวจะปลายเอา
หลายครับ นี่ละ
จ้ะ นี่ได้จ้ะหน่อนึง
ขึ้นมาอยู่ เนาะ
จ้าเอาเลย น่า ได้แล้วหน่อนึงจ้ะ หมดหลาย พูนเลยจ้ะอีกหน่อนึงจ้ะ เข้าไปในบ่ได้แล้วจ้ะ เอาบ่มันเป็นแมงบ่
บ่
ได้บ่
แข็ง
แข็งบ่เป็นแมงละมั้ง ได้แต่ปลาย
ไม่เป็น
จ้ะ
เอาได้บ่
หน่อนึง จับแล้วก็เคี่ยวออกมาได้เลยจ้ะ นั่น จ้ะเป็นตาได้บ่ล่ะโอ้ได้อยู่ จ้ะได้สี่หน่อได้จ้ะก่อนนี้ จ้าพ้ออีกหน่อหนึ่งงามๆเด้อจ้ะ หน่อบักใหญ่เด้อจ้ะ กอนี่ก็อ้อมกอคือเก่าเด้อจ้ะ หลายหน่ออยู่ เดี๋ยวสิไล่เอาให้เบิดซุหน่อละจ้ะกอนี่
อ่อนอยู่แท้
อ่อนบ่นี่จ้ะอีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ จ้ะหน่อหนึ่ง หน่อนางดินน้อยๆอ่อนๆ ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะอีกหน่อหนึ่งจ้ะ จ้ะอีกสองหน่อคู่กันได้จ้ะ ต้องมีจังเสียมซอยกัน <laughs> เสียมมันบ่ถนัดเลยจ้ะ มันอยู่ในวงแคบ จ้า ได้แล้วจ้า จ้า อีกหน่อหนึ่งงามๆ ได้แล้วจ้า จะได้จ้าอีกหน่อหนึ่ง ขึ้นสูงอีก เออ นั่น ได้แล้ว จ้า ข้างในอีกหน่อหนึ่งนะจ้ะ นะ น้ำเพียบเลย จ้า อีกหน่อหนึ่ง
พี่น้อง
สับสูงๆเลยตัวนั้น เออ คิดยากยามเอาออกนี่ละ <laughs> น้ำไหล จ้า จ้า หน่อหนึ่ง อุ้ย คืออ่อนดีแท้
อุ้ย แต่ละไม้มันเจิดอ่ะ
มันเจิด มันเจิด <laughs> จ้า หน่อหนึ่งเด้อจ้ะ
บดแห้งครับเรื่องอะไร
คนสับก็เบิดแฮงแล้ว หน่อไม้ก็หลายหลายจ้ะมื้อนี้ จ้า
มาตั้งเสียมันสิเจิดลง
เจิดแม่น หน่อนางดินอีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ
ขี้ดิน ดินดีดี
อุ้ย <laughs> อีกสองหน่องามๆเด้อจ้ะ
มา
เข้าไปข้างในอีก
มา
อีกหน่อหนึ่งจ้า
มันผู นี่บ่ได้มันจิตวันนี้เนาะ
พี่ได้จ้า หน่อนางดินงามๆหน่อหนึ่งจ้ะ งามคักหน่อนี้ สมกับถางป่าเขามาเอาอยู่เลยจ้ะ
แห้งสับบ่
มืดแท้งสับ <laughs> ได้แล้ว พุ่นได้จ้ะ มาพ้ออีกแล้วหน่อใหญ่ๆจ้ะ อุ้ย สะออนหลายได้อจ้ะ มื้อนี้ สุดยอดเลยหน่อไม้ อยากพ้อแต่จังซี่ล่ะ <laughs> สะออนคัก หน่อใหญ่คักจ้ะ พี่อีกหน่อหนึ่ง โอ้นะ ฟังเสียง โอ้ย สะออนคักจ้ะ นี่จ้ะ หน่อหนึ่งเด้อจ้ะ งามๆ นั่น ได้แล้วจ้ะ
อุ้ย
น้ำ
มันต้องฝนเสียมดีๆ
จ้ะ อีกหน่อหนึ่ง บ่องที่ขึ้นไปอีกบ่องหนึ่งจ้ะ น่า ได้แล้วจ้า ใส่บ่ได้ <laughs> หน่อใหญ่หน่องามจ้ะ จ้า ก่อนนี้สองหน่อได้จ้ะ ก่อนหน่อหนึ่งจ้ะ อีกหน่อหนึ่งจ้ะ
จับเอาเถอะ
คาทั้งขี้ดิน คาทั้งไม้เด้อ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องเด้อพี่น้อง ฝนสิตกแล้วจ้ะ เอาหน่อ เอากอนี่ก็พอแล้วจ้ะ ฟ้าฮ้องไล่แล้วจ้ะ
หาหน่อไม้ก็แจกทุกคนแล้วครับ
ได้แล้วจ้า สองหน่อได้จ้ะกอนี่ พอเมื่อแล้วจ้ะ ป่าห้องไล่แล้วจ้ะ จ้า มื้อนี้มาเบิ่งผลงานจ้ะ หมานคักเด้อจ้ะ เดี๋ยว
พอได้อยู่
มารอบบ่าย จ้ะ พอน้องดินเบิดแฮงแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่น เปิดแทง
ฝากหยังบ่จ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นมาติดตามมาแล้วมื้ออื่นมาเบิ่งแล้วมื้ออื่นดิมาอีก
มื้ออื่นสิหมานก็นี่บ่
มาแล้ว
<laughs> จ้า ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า